สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง HelloNatta นะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา สำหรับการกลับมาวันนี้นะคะ เราก็มาพร้อมกับข่าวดีให้เพื่อนๆ ก็คือหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ช่อง HelloNatta ของเราเนี่ยก็จะเป็นภาษาไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ตอนที่เราไปทำภาษาอังกฤษเนี่ย เพราะว่า YouTube เขาบอกว่าเราจะสามารถอัดเสียงเป็นสองภาษาได้ แต่ว่าทีนี้เราก็รอไปสักพักหนึ่งมันก็แบบไม่มาสักทีนะคะ ก็เลยคิดว่าเราทำช่องนี้เป็นภาษาไทยของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า เพื่อว่าจะได้เอาไว้ใช้พูดคุยกับเพื่อนๆที่ติดตามกันมานานนะคะ แล้วก็เราเราค่อยจะแบบทำ channel แยกเป็นภาษาอังกฤษอะไรก็ค่อยว่ากันเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ทนรอแล้วก็ฟังภาษาอังกฤษแย่ๆของเรามาตลอดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเป็นวิดีโอสั้นๆ ก็จะมาพูดคุยถึง planner ที่เราจะใช้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ เล่มแรกนี่ก็จะเป็นเล่มสีขาวนะคะ ตัว planner หนังทั้งหมด สาม เล่มเนี้ยเราก็จะใช้เป็นยี่ห้อ Moterm ทั้งหมด เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่เจ้าเล่มสีขาวเนี้ยก็จะใช้พกติดตัวเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ อันนี้เราก็กำลังเรียนรู้วิธีการ budgeting ซึ่งเป็นการควบคุมบัญชีรายรับรายจ่ายแบบใช้ซองจดหมายนะคะ คือแบบเขาจะทำเอาเงินใส่เป็นซองๆ แล้วก็แยกหมวดหมู่อะไรเงี้ย ซึ่งตัวเราเองก็ยังไม่ค่อยเข้าใจมาก แต่ว่าทีนี้ก็คิดว่ามันน่าจะดี เพราะว่าเราเป็นคนใช้เงินแบบบัตรเครดิตมือเติบนะคะ ก็คิดว่าใช้เงินสดแล้วก็บัตเจ็ตแบบเนี้ยมันจะดีสำหรับตัวเราเองมากกว่าในอนาคตนะคะ คิดว่าวันหนึ่งถ้าเราเก่งพอเนี่ยเราก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ในส่วนของเล่มถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Moterm เหมือนกัน ส่วนขนาดนะคะ ก็จะเป็นไซส์ personal ซึ่งจะเป็นแบบไซส์ทั่วๆไปที่มันจะมีแบบหกรูนะคะ เพื่อนๆ ก็อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูจะได้นึกออก ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือถึงว่าเพื่อนๆไม่ได้ซื้อยี่ห้อนี้ก็จะมีแบบ planner แบบนี้ขายทั่วๆไปตามร้านเครื่องเขียนชั้นนำนะคะ อันนี้ที่เลือกสีนี้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นสีที่แบบยอดนิยมมากๆ เป็นสีแอปริคอต แล้วก็หาซื้อยากมาก แต่ทีนี้พอซื้อมาปุ๊บเนี่ยเราเห็นมันเป็นรอยด่างๆตรงที่แบบหูจับตรงนี้นะคะ แต่ว่าพออีเมลไปถามเขา เขาบอกว่ามันปกติ แล้วก็พอใช้ใช้ไปสีของ planner มันจะเข้มขึ้นเอง ซึ่งพอเราเอามาถ่ายลงในวิดีโอนี้ก็คือแบบตกหลุมรักน้องมาก เพราะว่าสีสวยมากๆนะคะ ตัวนี้เราก็จะใช้เป็นบันทึกชีวิตประจำวันจดโน้ตนู่นนี่นั่น เพราะว่าอันนี้เนี่ยความสะดวกของมันคือเราสามารถถอดกระดาษเข้าออกได้ แล้วก็เราก็อาจจะมีการพัฒนาทำเป็นตัวเทมเพลตปฏิทินให้เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดไปปริ้นได้นะคะ เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าคือคนเรามันไม่มีเวลามานั่งทำ bullet journal ทุกเดือนหรอก บางครั้งเนี่ยการใช้ planner สำเร็จรูปที่ปริ้นออกมาใส่ได้เลยมันก็สะดวกดีนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้าง แล้วก็สุดท้ายนี้ก็จะเป็นเล่มขนาดใหญ่นะคะ นี่เป็นขนาด เอ ห้า สีชมพู คือสาเหตุเดียวที่ซื้อเล่มนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีโปรดของเรา ประกอบกับรุ่นนี้ที่มันมีห่วงขนาดเล็กนะคะ ห่วง สิบเก้า มิลลิเมตรกำลังลดราคาอยู่ก็เลยซื้อมา แล้วเราก็ซื้อห่วงแยกต่างหากเนี่ยมา สอง อันนะคะ ซึ่งห่วงนี้ก็จะมีขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ทำให้เราสามารถจุกระดาษได้มากขึ้น ส่วนสีที่เราคิดว่าจะเลือกใช้ก็จะเป็นสีทองนะคะ เพราะว่าถ้า rose gold มันก็จะชมพูเกินไปหน่อย ซึ่งเอาจริงๆแล้วเราคิดว่า planner เล่มนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่าถ้าสุดท้ายเราได้ใช้หรือว่าได้เอามาทำประโยชน์อะไรขึ้นมา ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็สุดท้ายนี้ก็มาถึงพระเอกของเรานะคะ bullet journal ในปีนี้ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราเลือกใช้ยี่ห้อ Archer and Olive อีกครั้งนะคะ สาเหตุที่กลับมาใช้เล่มนี้เพราะว่าเมื่อสองปีที่แล้วตอนเราแจก giveaway ให้เพื่อนๆเราได้ซื้อมาตุนให้กับตัวเองด้วย เพราะว่ามันลดราคานะคะ ถึงเวลาที่จะได้นำน้องออกมาจากกรุแล้วก็ได้มาใช้กันแล้ว ในเล่มนี้ก็จะมีจำนวนหน้าทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หน้านะคะ ซึ่งเราคิดว่ามันไม่มีทางพอสำหรับในการใช้ สิบสอง เดือนแน่ๆ ก็เลยคิดว่าอาจจะใช้ครึ่งปีแล้วก็เดี๋ยวครึ่งปีก็จะขึ้นเล่มใหม่นะคะ ส่วนกระดาษสีขาวของ Archer and Olive เนี่ยข้อดีของเขาก็คือถึงแม้ว่ามันจะหนากว่าสมุด planner ทั่วๆไป แต่ว่าเวลาที่ทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูในกล้องเนี่ย หนึ่งก็คือกระดาษของเขามันจะไม่ซึมสีนะคะ แล้วก็สองก็คือด้วยความที่มันเป็นสีขาวมันก็จะทำให้แบบถ่ายในกล้องแล้วสีไม่ผิดเพี้ยนนะคะ ก็คิดว่านี่แหละจะเป็น bullet journal ในปีนี้ของเรา แล้วก็หวังว่าเราจะได้ทำวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆดูได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว e-ink tablet ที่เราใช้เป็นประจำนะคะ นี่คือพกพาติดสอยห้อยตามไปทุกๆที่ อันนี้ก็คือเครื่อง supernote นะคะ ตอนแรกเราก็ลังเลว่าจะซื้อยี่ห้อนี้ดี หรือว่ามันจะมียี่ห้อคู่แข่งก็คือ Remarkable กับยี่ห้อ Kindle นะคะ แต่หลังจากทำการศึกษาข้อมูลแล้วคิดว่ายี่ห้อนี้ดีที่สุด เพราะว่าการถ่ายเทข้อมูล การจดโน้ตต่างๆ มันสะดวก แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินรายเดือนในการซิงค์ข้อมูลนะคะ แล้วก็เราสามารถอัปโหลดหนังสือและเทมเพลตต่างๆ ขึ้นไปอย่างง่ายดาย นี่แหละอยากให้เพื่อนๆดู แล้วก็ถ้าใครสนใจ e-ink tablet อยู่ก็สามารถถามได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ วันนี้เราก็มาให้เพื่อนๆหายคิดถึง แล้วก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าเราจะทำวิดีโอเป็นภาษาไทยอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่ได้ subscribe หรือว่าใครที่จะเริ่มทำ bullet journal ปีนี้นะคะ ก็อย่าได้พลาดนะคะ ติดตามวิดีโอของเรา แล้วก็เราก็จะมาแชร์คอนเทนต์ดีๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน แล้วก็พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ